หมายพ่อแม่นางคงสร้าง เรือใจได้ได้ลา พ่อเป็นสาวนาคนหากินเศร้า ความ พ่อ เพียงทาง ผ่านผู้มี โอ้ย สาว
ทีมเฮาคือมีแต่คนม่วนนะวะ
เขาเถิดน้อง
ก็บ่รู้เลย
ที่
บ่รู้เลยผ่านกับเรา
แม่คงหมายมัน ให้ลูกนั้น ได้ดี ที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าผู้ใหม่ละผู้ควรน้อง ขอไปตามทาง ชีวิตคนทาง สมกับน้อง ว่า คน ต้อง เตรียมเวลาไป กินน้อง ของน้อง อายเขาบ่ได้ ไปกับ ลูกนี้ หัวแห้งใจ คน ผู้บ่มีไร ใจดำไปลูก จะตนมันเลย เวลา ไปมาว่า เศร้า ทรมานเพียงคำ จากคนไทย ลูกหลาน หลังคอยแม่ ที่แม่สร้างไว้หัวใจ ไปเถิดลาตามใจเพิ่นตา เอาหน้าให้แม่ฟังเอาแต่เพิ่นเขา เราอยากขอ ให้แม่น้อง ให้ท้องเพียงตามที่ อย่าห่วง หาเด้อน้อง ใจแม่เด้ออยู่ดีมีแห้ง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสูบเด้อแม่
หมอลำมีจักคนเลย
โอ้ย ฟ้าเอ้ย เพิ่นว่าฟ้าห้อง
เอาอีกแล้วบ่ เพ่อะไรนี่
เสียงย้อนย้อนเพิ่นว่าฟ้าห้องสูงเด้อ
โอ้ย บ่แค่เป็นหยัง เจ้าบ่ได้ เจ้าน่ะบ่ได้เมา
ฮะ ป้า
เด้อบาดนี้บาดว่าฟ้าห้องส่ง เสียงตึงทุนตึง ที่สาคร
ที่นอน
อยากเห็น พี่จังมา พี่จังมา โอ้ยน้อง โอ้ยอา โอ้ย
ละนา ยังบ่เมาบ่เฮ้ย
เหลือบาดนี้หันมาฟังหมอลำเรื่องหมอลำที่เดินเรื่องเด้อพ่อเด้อ ลำนิทานติดต่อเดือนสี่เดือนเขาเล่านิทาน
เอ้ยเสริม ออกบ่เต้นลำ
ละมาเห็นบาดจัวหันพี่สิอา
ม่วนเด้อเว้ย ออกมา
ตามหานี่แล้ว โอ้ยนางเอ้ยนาง อ้ายสิจาเด้อสุดหมดสัวพวงมาลำลอง หลานสาครคนน้อย คนปลายน้องตาบัว โอ้มาดูเด้อ บุญทนงานบ้านอีพ่อหลวง ละหลานสาครลูกมัวเจ้าลูกมัวเจ้า สาครพี่บ่ทันดังนี้แล้ว หาคุณมาไผให้ซื้อหลังไว้คือบ้าน และถ้ามีงานเชิญไปจ้าง คันมีปางอ้ายสิมาดอกลำสวย บาดว่าตกข่าวสวย พี่สิมาคันสวยให้ โอ้ยนางน้อง ให้สวงใจเหลือคนไทย โอ้ยน้อง โอ้ยอา โอ้ย
เมาแห้งเลย ลำกูก็เต้น
พี่น้อง นามของข้าคือพญาสมพันธ์
ตายสู
ส่วนบาเมียนั้นก็ได้ลุกเสียหายตายเสียจากกะลายปีพ้นผ่าน
โอ้ยไปหูจักเฮาดอกแถวนี้ ไปเสริม
นับตั้งแต่เมียของผู้ข้า
บ่มีไปหูจักเฮาดอกแถวนี้นะ เต้นโลดเต้นโลด
เลยไกลห่างทั้ง
บ่มีใบแจ้งนะ
บ่มีไปหูจักเฮาดอกเต้นโลดเต้นโลด
พระนครแห่งนี้
มันแม่น
แล้วผู้ข้าเองนั้นก็จะมีลูกชาย ซึ่งเป็นราชโอรสของผู้ข้าชื่อว่าอนุสา
คันฮู้ก็สิฮู้แต่นั้น
แล้วก็จะมีอามาตย์ฝ่ายซ้ายแล้วก็ฝ่ายขวา แต่ละมื้อแต่ละวันพี่น้องเอ้ย ผู้ข้าละคิดแล้วคิดเล่า คิดอยากไล่ลูกสะใภ้ ให้ลูกชายของข่อย จากอนุสาสิคิดจังได เป็นจังไดกษากว่าดี สิเอิญเอาอามาตย์กับราชโอรสของผู้ข้า ขึ้นมาปรึกษาหารือเบิ่งกันนะมื้อนี้
จักโมงเลยเดี๋ยวนี้
อนุสาเอ้ย อามาตย์สมพร
11บรรยากาศมัน
เป็นพากันไปจะไหนป้าจะได้เหลือ
หัวตัวเดินหัวตัว
โอ้เลือนทางกันทาน เบิ่งทางในลานโอ้ย จะแม่นถือใจ อายอยากได้เด้น้องลา มาคืองาม ผู้บ่าวเมียปล่อย เมียสาวปล่อยสาวนา เมียสาวว่า ไปมาขอผ่านทาง อย่ากังวล อยากเด้อ
คือว่าญาติออกกล้องนะเบ
เมียเมื่อยตา คนงามอย่าน้อยใจ
สเด็จพ่อ อนุสาขอไหว้เสด็จพ่อ
เอื้อย
ຄວາມສຸກຈົ່ງມີແກ່ເຈົ້າອະນຸສາ.
ເອື້ອຍ ເຂົາເຈົ້າລຳເລື່ອງຫຍັງ?
ອາມາດສົມພອນກໍຄື
ເຂົາເຈົ້າລຳເລື່ອງຫຍັງ?
ເປັນຈັ່ງໃດມື້ນີ້ຄືພາກັນຂຶ້ນມາສວຍແທ້? ປົກກະຕິແລ້ວຕາເວັນ
ນ້ອງກໍຍັງບໍ່ຈັກ
ບໍ່ທັນຂຶ້ນຂອບຟ້າ ລູກຊາຍຂອງພໍ່ນີ້ຊິມາຫາຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າແຕ່ເຊຍ.
ພໍ່ ເວລາເກີນເລັກໆນ້ອຍໆ ເຂົາບໍ່ເອີ້ນວ່າສວຍດອກພໍ່.
ບໍ່ສວຍຊັ້ນຕິ?
ບໍ່ທັນໄດ້ສວຍດອກພໍ່.
ແນ່ ສຽງໃຜເຫີ?
ບັກຫຼອຍ.
ບັກຫຼອຍ.
ແມ່ນ.
ບັກຜາກແດກ ມັນຕົວນີ້ກໍຕື່ນສວຍໆ.
ອະນຸສາວ່າ ອະນຸສາວ່າສວຍ ບັກຫຼອຍແຮງສວຍກວ່າອະນຸສາ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ສວຍດອກພໍ່ ຕາເວັນຂຶ້ນກ່ອນຊື່ໆ.
ນັ້ນ.
ມາ ມາ ຫຼອຍມາ.
ມຶງເວົ້າຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ມຶງບໍ່ຈັກມາ.
ມັນມີສັງສະມາຍ່າງຈັ່ງຊັ້ນ?
ອ້າວ ບໍ່ຈັກບໍ່?
ຮະ?
ຂອງແທ້.
ມີສັງຂອງແທ້?
ໂອ້ຍ ເຈົ້າເຕັ້ນເລີຍ.
ຢຽບຕະປູ 12 ບໍ່?
ຕະປູ 12 ເຄິ່ງ.
ອີຫຍັງ 12 ເຄິ່ງ?
ມັນບໍ່ຢາກຄື
ຕະປູ.
ເອົາ ໂອ້ ຜູ້ບ່າວມາຕະຫຼົກບໍ່ຄື.
ຈັ່ງຊີ້ ລູກຊາຍຂອງພໍ່ນີ້ກໍຂຶ້ນມາແລ້ວ ພ້ອມທັງອາມາດເພິ່ນກໍມາຮອດແລ້ວ. ເປັນຫຍັງມຶງຄືຕື່ນສວຍແທ້ບັກຫຼອຍ?
ບໍ່ໄດ້ສວຍດອກພໍ່.
ຫຼອຍ ມາຫາພະລາຊາກະສັດຈັ່ງຊີ້ ຕ້ອງມີສຳມາຄາລະວະເດ້.
ເອີ
ມັນຊິມາຢືນຢູ່ຕໍ່ໜ້າຈັ່ງຊີ້ ເພິ່ນເຮັດຈັ່ງໃດ? ເອົາເບິ່ງ.
ລອງເຮັດເບິ່ງ ພໍ່ເຄີຍບອກ ພໍ່ເຄີຍສອນຢູ່.
ຖວາຍພະເພີງຂະນ້ອຍ.
ເວົ້າຫຍັງກໍບາງໜຶ່ງນີ້ຫະ?
ຖວາຍພະເພີງຂະນ້ອຍ.
ໃຜຕາຍ? ບໍ່ທັນມີໃຜຕາຍ ຊິມາຖວາຍພະເພີງໄດ້ຈັ່ງໃດເຫີ?
ບໍ່ທັນມີໃຜຕາຍບໍ່ຂະນ້ອຍ?
ບໍ່ທັນມີ ຄັນມີກໍຊິມີມຶງນີ້ແຫຼະຕາຍ.
ເວົ້າແນວໃດເດ້
ມັນເປັນຈັ່ງຊີ້
ພະລາຊານີ້
ຫຼອຍ ມັນເປັນຈັ່ງຊີ້ ກູວ່າຕາຍບໍ່ຕາຍກໍເຂົ້າທາດໄປກ່ອນ ເປັນຫຍັງວະ?
ເວົ້າໃໝ່ເບິ່ງ.
ถวายบังคมขะหน่อย
ก็จังสั้นแล้วเนาะ
ขอถวายบังคม มันต้องจังสั้น
ไปซ่าน้ำมันกับบ่ได้
เอาละ ละ
อนุซ่าเลย
ซาไปกันจังสั้นละ
ก็จังว่าพอว่า คือจังสี่ดอกลูกทั้งสองทั้งสามนี่พร้อมทั้งอาบาตขึ้นมา พร้อมหน้าเฮี้ยงตากันแล้ว
อยากเต้น
พอมีเรื่องเสียเว้าสู่ฟังสันนี่
พอมีเรื่องสิเว้า
ไปขอเต้ยด้วย
พอมีสังวามาโลดพอ
เต้ยโศกเต้ยโศกไอ้นี่
คือจังสี่อนุซาเอ้ย
อยู่หน้าเวที
พอดีกับเฒ่าสะเด้แก่ซาลาแล้ว
นี่ก็จะสิเต้ยแล้วก็จะสิเต้ยแล้ว
เปรียบนางไม้ยืนไก่ฟังนางไก่หวย
แดนเซอร์ขึ้นแล้วเตรียม
จากสี่โมงเมื่อไรพอกับพระท่านหู
ลูกเด้อรอบนี้ลูกนะ
คือความหมายพอดี
พ่อ
โตยังบ่ได้เต้นน้ำหมูจัก
เหรอ
เจ้าไปยืนอยู่ยังไกลท่าน
รอบเนาะเออ
นั่น
แม่
เตะปากกันดอก เว้ามาได้กระทิงคำบัดนั้น โอ้ยเบิ่งนี่
ไร ท่านมึงบ่จักอีสังอยู่ซื่อๆคือแขวเบิ่งเทิงซะ อยู่เมื่อใดเด้อยู่ซื่อๆปกติก็ได้
โพดโพ คือความหมายพอนั้นอยากให้เจ้านั้นเอาดูกเอาเมีย อยากให้เจ้ามีคู่เนื้อเครือข้อง พ่ออะไรมาปกปักครับสมบัติแท่นพอจะดี
พอ
เฮ้ย
สำหรับเรื่องลูกเรื่องเมียจังซี่อนุสาก็คิดอยู่ดอกแต่ว่า อนุสาบ่ฮู้ว่าสิไปเอาผู้ใดมาเป็นลูกสะใภ้พ่อจังสิถืออกถือใจจังสิถือกับจิตกับใจที่พ่อเลือกสะดอกพ่อ
นี่อนุสา เรื่องนั้นนะพระเจ้าบ่ต้องเป็นห่วง
เอาสาวหมวกขาว
เรื่องครู ของเจ้าพ่อนั่นละให้หมอ ทำนายทายทักไว้แล้วเป็นคนสวยงดงามสันเด
เออ
พอไปเบิ่งแล้วเพิ่นได้ทำนายว่า เนื้อคู่ของอนุสานั้นอยู่ทางกำฝ่ายตะเวนออก
ตะเวนออกตะเวนโอ้ตะเวนตก
คนสวยงดงามดีสาวไหลกระบเทียบเท่าสันเด
พอ
เอ้ย
เว้าอยู่ในเสียอนุสานี่ออกไปติดต่อยหอยตามหาเนื้อคู่สายลินสายแน่นว่าสั่นพอ
กะจังสันนะเนาะ คันอนุสาบ่ไปติดต่อยหอยตามเอาจังสัน
หา
แล้วสิไล่ลูกไล่เมียน้องเขาจักเถื่อบ่เหรอ ก็หาไปหาเจ้า หรือว่าให้อามาตย์อยู่น้ำพอ เดี๋ยวเจ้ามีหยังสีเว้าก็พอจะกระบอกมาดุ
ลำจะเลยแล้วทั้งลุม
ว่าเมื่อดีฟังก่อนพอคำเออ
เฮ้ย นี่ว่าเสียงอีกกระม่วนนะ
ละพอได้ฟังพอบ้าง
เออ
ละยามได้ฟังพอเบาบอกเล่าภาษาไทยนี่แอ
นี่แล้ว
เว้าไปเบิ่งพอสิฟัง
อนุสาเท่าบอกขีดเนื้อขัดใจสิพอใหญ่น้องน้อย
แม่นบ่
ละว่าแต่ทั้งบิดาคอยประสงค์ใจเท้าสู่
เสียงคือว่าม่วนกว่าเนาะ
ให้ไปหาน้อนาดน้องสิไหวมันต่อพดา ละสาวข้างไก่ คำพอได้กล่าวอ้างสิสวยเด่นพอสมควรนี่แอ
งามคักแล้วเนาะพ่อให้หมอเบิ่งคักแน่แน่นอนเถอะเด้
กี่ตัวมาจากน้องอีพอนี่ก็ได้ ລະເຖົ້າບໍ່ຄວນແນວຜິດ ຊິພິຈາລະນາພໍ ລະເຖົ້າຊິຍອມ ບາຍມັນບໍ່ກົດດັນແກ້ວອີ່ພໍ່ ບໍ່ປ່ຽນແປງວ່າມື້ໃດເສຍໜ້າເຜົາຕະກູ ລະຄຸນອີ່ພໍ່ລືມລົ້ນເໜືອຟ້າແຜ່ນທໍລະນີແລ້ວ ເສຍແນວທຽມໂຄ ຄັນທຽມຄຸນປຽບປຸນບໍ່ມີໃດ ລະຕັດສິນໃຈຂະນົງແລ້ວ ຊິຂໍແຊວດອກເຄືອຮ່ວມ ພໍ່ຄຳເອີຍ ພໍ່ຄຳເອີຍ ສັງລົມໃຈໄດ້ຄັກແລ້ວ ຊິຕາມແກ້ວ ອີ່ພໍ່ແພງຄຳ ໂອ້ຍ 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 ໂອ້ຍ
ตี 4 ตี 5 ເລີຍ ບໍ່ໄດ້ເມືອ ບໍ່ໄດ້ຫິວນອນ.
ວ່າຈັ່ງໃດອະນຸຊາ?
ອະນຸຊາຟັງພໍ່ເວົ້າ ບອກເລົ່າຈາກໃຜ ວ່າສາຍເມືອງອະນຸຊາຊິຢູ່ກວ້າງໄກເຍີຍ
ມາອີກບໍ່
ທ້າວຊິເດີນຕາມລ່າເປັນພັນ
ແບບນີ້ແຫຼະ ງານໜ້າໄປອີກບໍ່ ມ່ວນເດ້
ທີ່ຢູ່ບໍ່ໄດ້ ຟັງຄຳໄທອີ່ພໍ່ຈາ ອະນຸຊາພ້ອມແລ້ວຊິອອກໄປຕິດຕ້ອຍຮອຍຕາມສາຍດິນສາຍແດນ
ພໍແລ້ວເດີ
ອະນຸຊາ ເພື່ອມາເປັນລູກສະໃພ້ພາຍມະຫານະຄອນໃຫ້ອີ່ພໍ່
ພໍແລ້ວເດ້ ເອງເອີຍ ຕີລັງກາເຕັ້ນໄດ້ແລ້ວ
ໝາຍຄວາມວ່າອະນຸຊາດີຕົກລົງຊິໄປຕາມຄຳພໍ່ບອກ.
ຄັນຈັ່ງຊັ້ນ ອາມາດສົມພອນ ຢູ່ພາຍມະຫານະຄອນ ອະນຸຊາເຊື່ອໃຊ້ວາງໃຈຕັ້ງແຕ່ເຈົ້າ ຢາກໃຫ້ເຈົ້ານີ້ເບິ່ງແຍງສະເດັດພໍ່ແທນອະນຸຊາ ຊອງອະນຸຊາກັບມາ.
ໃຫ້ສົມພອນຢູ່ນຳອີ່ພໍ່ວ່າຕິ.
ແມ່ນລະ ລອຍ ໄປ ໄປຫາກຽມເສື້ອຜ້າອາພອນເຂົ້າຂອງທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ໄປຕາມຫາສາຍສາຍແນນ ບໍ່ຢາກໄດ້ເມຍນຳເຂົາບໍ່? ເບິ່ງຈະໄດ້ຈະໜຶ່ງບັກຫ່ານີ້ ຂ້ອຍຢ້ານສາຍແນນນີ້ໝາຂີ້ໃສ່ບໍ່ໄດ້ຮູ້ຈັກດອກ.
ຢ້ານຢູ່.
ເປັນຕາມີສາຍແນນນຳເຂົາຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ຊົງຊິມີດອກ ເບິ່ງພໍ່ຄັກແລ້ວ.
ຈັງຫວະ
ຫຍອກຊື່ໆດອກ ມຶງກໍໄດ້.
ໄປ ໄປ
ພໍ່
ເອີຍ
ກ່ອນລູກຊິໄປ ລູກຂໍຖາມພໍ່ແດ່.
ຖາມຫຍັງ?
ໃນເມື່ອວ່າແມ່ກໍຕາຍໄປຫຼາຍພາຫຼາຍປີແລ້ວ
ຫຼາຍພາ
ພໍ່ບໍ່ຄິດຢາກສັບແກັບແດ່ບໍ່ພໍ່?
ໂອ້ ຫາຂວາເອີຍ ສັບແກັບຈະໄດ້ເຖົ້າປານນີ້ ໄທບ້ານໃດເຂົາຊິມາເອົາພໍ່?
ແຖວເຊບັງຮຽງນີ້ ເຖົ້າກວ່າພໍ່ຍັງສັບແກັບໄດ້ເດ້ພໍ່.
ບໍ່ມີຢູ່ບໍ່ເຫີ?
ມຶງຢ່າໄປຫາຫຍອກຜູ້ເຖົ້າຫຼາຍ ໄປ.
ຈັກຊີ້ ຟ້າວໄປ ຟ້າວມາ ລອຍເອີຍ
ສາວໝວກຂາວ ໝວກຂາວ ໝວກຂາວ.
ເບິ່ງລູກຊາຍພໍ່ໃຫ້ດີເດີ ມັນເອົາຕາຍຊະໄດ້ຫາເສຍເອີຍ.
ບັກອັນນີ້ບໍ່ສົມຊິລໍຮອດມື້ອື່ນດອກເອີ. ຄັນຮອດມື້ອື່ນນີ້ ເພິ່ນຢ້ານອີ່ແມ່ຂັນເອົາໄປເຜົາຖິ້ມຢູ່. ຈັ່ງຊີ້ ອາມາດສົມພອນ.
ໂດຍພໍ່.
ໃນເມື່ອວ່າລູກຊາຍເຮົາກໍໄປແລ້ວ ມີແຕ່ວ່າພໍດີໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນໄປຫາກວດຕະເວນເບິ່ງປະຊາຊົນວ່າເພິ່ນຊິຢູ່ດີຫຼືຢູ່ກິນທຸກຍາກປານໃດ.
ໂດຍພໍ່.
ຢາກໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນໄປຫາຊ່ອຍເຫຼືອຊາວບ້ານຊາວເມືອງເພິ່ນຊະເດ້.
ອາຈານສົມພອນໄປກ່ອນເດີພໍ່ເດີ.
ໄປລູກຫຼ້າ ໄປ ຟ້າວໄປ.
ເບິ່ງແຍງຕົວເອງແດ່ລະ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຟ້າວໄປແລ້ວກໍຟ້າວມາ.
ໄປກ່ອນເດີພໍ່ເດີ.
ໂອ້ຍ ຈັ່ງຊີ້ລະອາມາດຂ້ອຍ ຫວັງດີເບິດຄູ່ຄົນ ເປັນຈັ່ງໃດກໍຊ່າງພໍດີ ຊິເຂົ້າໄປຫາພໍ່ຊະກ່ອນດອກ.
ຫ້ວຍ ບໍ່ເຕີຍບໍ່?
ຂໍຍໍມືຂຶ້ນເໜືອເກົ້າ ຝາກສຽງລຳເບົາໆ ໄປເຖິງເຈົ້າພໍ່ແມ່ ພໍ່ແມ່ ລະເຖິງຢູ່ໄກກໍຕາມແຕ່ ທີ່ເຄີຍຟັງ ສາກ່ອນຮ້ອງຜ່ານມາ ຂໍຂອບໃຈເດີນ້ອງຫຼ້າ ທີ່ເສຍສົ່ງເປັນແຮງໃຈ ຝາກສຽງລຳລົງໄປ